สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ บางทีก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมายนะครับว่าธรรมะดีอย่างไรนะครับทำไมมองไปข้างนอกเนี่ยดูเหมือนว่าศีลธรรมเนี่ยจะเสื่อมลงไปเรื่อยๆจากจิตใจมนุษย์นะครับธรรมะนี่ดีอย่างไรนะมีประโยชน์อะไรกับชีวิตนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเรานำมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ ด้วยการเห็นนะในการรับรู้สิ่งต่างๆไม่ว่าจะผ่านทางตาทางหูข้อมูลข่าวสารนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าสติปัญญาของเราเนี่ยมองเห็นอะไรนะครับอะไรเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้จากการรู้การเห็น การสัมผัส ทางตาทางหูนั้นนะครับ วันนี้จึงมาชวนคุยกันนะในเรื่องที่หลายท่านเวลาเดินทางนะครับไปในที่ต่างๆนะต้องใช้ถนน เอ่อเชื่อมระหว่างจังหวัดนะครับหรือเรียกว่าทางหลวงเนี่ยนะแล้วขณะที่เราขับรถไปเราก็จะเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยเกิดปรากฏขึ้นมากมาย นะในช่วงที่ผ่านมานะครับผมก็ได้มีโอกาสเดินทางนะครับไปหลายจุดนะครับนะจากกรุงเทพมหานครนะครับออกไปทางต่างจังหวัด นะครับก็ได้ขับรถไปบนทางหลวงนะครับก็ได้ข้อคิดนะครับเห็นกรรมนะที่สะท้อนความเป็นไปของระบบนะเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมไทยนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าสิ่งที่ผมพบเจอนะครับแล้วก็ได้เป็นข้อคิดเนี่ยนะให้ผมนำมามอง แล้วก็เอามาสอนเตือนใจตนเองนะครับให้ตั้งตนไว้ในความไม่ประมาท และพยายามพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดนะครับนะพยายามที่จะใช้สติปัญญานะในการดำรงชีวิตนะครับด้วยความเข้าใจ นะจากเหตุที่มาผลที่ไปที่เกิดปรากฏนะครับในระบบเศรษฐกิจ การเงินการเมืองสังคมไทยเนี่ย เพื่อว่าตัวเรานะครับนะจะได้ยิ่งไม่ประมาทนะครับยิ่งเห็นข้างนอกประมาทนะตัวเราต้องยิ่งไม่ประมาทนะครับ เวลาเราขับรถออกไปนะครับในต่างจังหวัดนะครับ เราก็ต้องใช้ทางหลวงถูกไหมครับทางหลวงก็บางจุดก็มีวิวสวยงามนะครับเราก็ขับไป ก็มีความรื่นรมอยู่นะในการชื่นชมวิวนะครับ อันนี้คงเป็นทางหลวงนะครับของต่างประเทศนะครับนะของบ้านเราเนี่ย บางจุดนะครับที่ขับรถไปอย่างขึ้นไปทางเหนือนะครับหรือว่าทางอีสานเนี่ยบางจุดก็จะมีวิว ที่สวยงามนะครับก็มีธรรมชาตินะครับ มี พื้นที่กว้างๆนะครับหรือว่าเป็น ทุ่งนานะเป็น ไร่อย่างเงี้ยนะครับให้ดูสบายตานะครับซึ่งถ้าเราเห็นในต่างประเทศก็มีนะวิวเขาจะค่อนข้างสวยกว่าเรา เพราะว่าพื้นที่เกษตรกรรมเขากว้างใหญ่นะครับเวลาขับรถไปเนี่ยก็จะมองเห็น อะไรที่มัน เขาเรียกว่าสบายตานะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นทางหลวงต่างประเทศนะครับนะถ้าทางหลวงบ้านเรานี่ก็จะดูแล้ว มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะในบางจุดนะครับ บางจุดก็สวยงามนะครับบางจุดก็ซ่อมเป็นประจำนะทาง ถนนทางหลวงบ้านเรา ในขณะที่เราขับรถไปเราก็มองเห็นนะมันมีรถราวิ่งไป วิ่งมานะครับต่างๆมากมาย นะที่เราเห็นอยู่บ่อยครั้งก็คือการขนส่งระหว่างจังหวัด นะครับก็คือรถบรรทุกนั่นเองนะเราเห็นรถบรรทุกวิ่งนะ ผมก็มีโอกาสนะครับขับนะไป ออกจากกรุงเทพนะครับไปต่างจังหวัดนะครับช่วงนี้ก็ ช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วไปหลายจุดเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่มองเห็นก็คือว่า เดี๋ยวนี้แปลกนะครับนะถนนทางหลวงเนี่ยนะซ่อมเป็นประจำนะครับนะแม้แต่ทางหลวงหลักๆเนี่ยก็ซ่อมเป็นประจำนะ วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวก็เบี่ยงเลนเหลือเลนเดียววิ่งวิ่งมาเบี่ยงอีกแล้วนะครับนะซ่อมเป็นประจำในขณะที่รถบรรทุกนะครับคันใหญ่ๆก็ขับแช่ไว้นะครับแต่บางทีเนี่ยขับแช่ขวาไว้นะก็แกคงพยายามเร่งนะก็คือจะไปเร็วเนี่ย แต่ผมดูหน้าปัดก็แกก็วิ่งอยู่ที่ประมาณไม่เกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งขณะนี้นะทางหลวงบ้านเราเนี่ยเขาให้วิ่งได้ถึงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ผมก็เห็นว่าวิ่งแช่อย่างเงี้ยนะแช่บางทีรถข้างหลังติดยาวเหยียดเลย นะครับแกไม่ยอมเข้าคิววิ่งซ้ายนะแกวิ่งแช่ขวาตลอดนะครับผมก็ไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่อะไรนะครับมา ตรวจนะครับมาตั้งด่านตรวจเลยนะครับสิ่งนี้ผมมองว่า มันสะท้อนออกมาให้เราเห็นเหมือนกันว่า บางทีนะครับการบริหารจัดการนะครับแม้แต่เรื่องของถนนหนทางนะการขนส่งนะการวิ่งรถเนี่ยนะ เขาเรียกว่าอะไรฮะ ความ ที่ มันไม่ได้ถูกจัดระเบียบให้ดีนะครับว่ารถที่วิ่งเร็ววิ่งช้าเนี่ยนะครับควรจะวิ่งกันอย่างไรโดยเฉพาะยุคหลังๆเนี่ยเขาเรียกว่ามารยาทของการขับรถเนี่ยไม่มีเลยนะผมก็ขับอย่างเงี้ยนะครับบนถนนทางหลวง นะนอกจากจะซ่อมนะถนนขรุขระนะเอ่อเดี๋ยววิ่งไปไม่กี่กิโลเอาเดี๋ยวเบี่ยง เบี่ยงไปเบี่ยงมาคือ ซ่อมตลอดทางนะแล้วก็มีรถบรรทุกเนี่ยวิ่งแช่ขวานะหลายครั้งเนี่ยแกก็วิ่งยาวนะฮะ ข้างหลังก็ติดกันนะที่สำคัญคือวิ่งปิดทั้งเลนซ้ายเลนขวาคือวิ่งแซงไม่พ้นนะแกก็ไม่เข้าเลนซ้ายนะแกก็จะวิ่งแช่ขวา นะอันนี้คือสิ่งที่สะท้อนเห็นนะครับว่านี่คือถ้าสังคมเราเนี่ยนะครับ ความมีระเบียบวินัยนะครับนะมันไม่มี นะหรือว่า ความเห็นแก่ตัวของคนเนี่ยนะครับนะที่ไม่สามารถประเมินนะครับสภาพรถกำลังรถของเราได้นะในการวิ่งอย่างเงี้ยนี่คือประการที่หนึ่งนะที่สอนให้เห็น อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับดูถนนหนทางที่สร้างมานะหรือว่ารถบรรทุกบรรทุกเกินไม่ทราบแหละแต่ว่าถนนพังเป็นประจำ แม้แต่ทางหลวงหลักๆนะครับที่วิ่งขึ้นทางเหนือทางใต้เนี่ยนะอีสานอะไรเนี่ยก็จะเจอถนนชำรุดอย่างเงี้ยเป็นประจำนะซ่อมอยู่ตลอด นะผมวิ่งไปต่างจังหวัดเนี่ยซ่อมอยู่ตลอดนะครับ สิ่งนี้สะท้อนให้ผมเห็นนะนะว่า ถ้าโลกใบนี้นะครับนะทั้งผู้คนเองนะครับก็ไม่ใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิต การขับรถขับราหรือเจ้าหน้าที่รัฐนะครับก็ไม่เข้มงวดนะครับนะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการ ทุศีลทุจริตคอร์รัปชันนะในการก่อสร้างในสิ่งต่างๆเนี่ย นั่นคือสิ่งที่สอนให้เห็นนะครับว่าทำไม เศรษฐกิจนะการเงินการเมืองสังคมบ้านเราเนี่ย จึงดูเหมือนว่ามัน ไม่พัฒนาไปไหนเลยนะครับนะเหมือนกับย่ำอยู่กับที่นะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นสิ่งต่างๆนะที่เกิดขึ้นในสังคมเราวนไปวนมานะไม่ค่อย มีพัฒนาการไปในทางด้านบวกนะของความเจริญก้าวหน้าที่แท้จริงนะการกระจายรายได้การพัฒนาการศึกษานะเศรษฐกิจสังคมนะครับมันสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่ผมบอกว่า ในแต่ละวันที่เรามองเห็นเนี่ยข้อมูลข่าวสารนะที่เราไปสัมผัสได้ทางตาทางหูเนี่ยเราได้ข้อคิดอะไร สำหรับผมแล้วได้ข้อคิดก็คือว่า ยิ่งข้างนอกนะครับนะมีความเสื่อม ความเห็นแก่ตัวนะความทุศีลทุจริตคอร์รัปชันมากเท่าไหร่ตัวเราเองเนี่ยนะต้องยิ่ง เพิ่มพูนนะครับสติปัญญานะครับความไม่ประมาทในตัวเองมากขึ้นพยายามพึ่งพาตนเองให้ได้มากขึ้นนะครับนะแล้วเราก็จะเข้าใจการเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเกิดอย่างนี้นะครับแล้วก็จะสามารถดำรงชีวิตนี้อยู่ได้นะครับนั้น โดยความทุกข์น้อยทุกข์น้อยคนอื่นนะพอเข้าใจนะรู้เห็นนะความเป็นมาเป็นไป ว่าทุกอย่างมันเกิดจากกรรมหรือการกระทำของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นถ้า เราอยากจะพบความเจริญนะครับเราก็ต้องมีสติปัญญาให้มากนั่นเองนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับ เราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ